มีกี่คนบ้างครับที่ทุกวันนี้ทำงานหรือว่าใช้ชีวิตนะครับอยู่กับความเร่งรีบตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็บางทีก็พลาดสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่มีเวลาทำเรื่องสำคัญสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเรามัวแต่ทำสิ่งที่เรากำลังเร่งรีบอยู่ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับผมโจ ปกรณ์นะครับและนี่คืออย่าเยอะไปเดี๋ยวใจเสียนะครับเป็นคอนเทนต์สั้นๆนะครับที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับ ได้สาระดีๆนะครับไปพัฒนาสมอง <laughs> แล้วก็พัฒนาชีวิตของเรานะครับผมวันนี้ผมอยากจะพูดนะครับ หัวข้อที่ต่อมาจากคราวที่แล้วก็คือนิสัยที่คนประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีกันนะครับ ในหนังสือเรื่อง Seven Habits นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดไปถึงนิสัยที่สองแล้วใช่ไหมครับก็คือ begin with the end in mind นะครับก็คือเริ่มต้นจากผลลัพธ์สุดท้ายนะครับคุณทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้เริ่มต้นไปที่ผลลัพธ์สุดท้ายนี่คือเรื่องสำคัญในชีวิตนะที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะมาถึงนิสัยที่สามนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับบางทีเนี่ยหลายๆครั้งในชีวิตของเราเนี่ยเราไม่ได้ถูกสอนมาให้ทำเรื่องสำคัญก่อน เพราะเราไม่ได้มีนิสัยที่สองนะครับแล้ว มันก็ทำให้เรื่องของการจัดการเวลาของเราเนี่ยครับเรา เราเรามัวแต่ไปทำสิ่งที่มันเหมือนกับเขาเรียกว่าไฟลนก้นตลอดเวลา อย่างเช่น ถ้าถ้าวันนี้ เรารู้ว่าต้องสอบใช่ไหมครับเราก็จะไปอ่านหนังสือเอาคืนก่อนสอบเนี่ยก็เป็นเรื่องเร่งด่วนไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆถามว่าเป็นเรื่องสำคัญไหมเพราะเราเข้าไปในโรงเรียนเราต้องการที่จะเรียนรู้ใช่ไหมครับการอ่านหนังสือทบทวนตลอดเวลาสะสมเอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญกับการเรียนเราอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เราไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเราไปทำเอาคืนก่อนสอบมันก็กลายเป็นเรื่องเร่งด่วนในชีวิตของเรา หรือว่าในเรื่องของการที่ว่าชีวิตของเราเลยอะครับสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเรามีอะไรบ้างอย่างเช่นความสัมพันธ์ในชีวิตที่เรามีกับ คนรอบตัวของเรานะครับกับคนสนิทกับของเรากับแฟนของเราคู่สมรสของเราพ่อแม่ของเรานะครับ เรื่องของการ เขาเรียกว่าวางแผนนะครับในเรื่องของการเงินในอนาคตนะครับ เรื่องของการพัฒนาตัวเองถามว่าเป็นเรื่องสำคัญไหมสำคัญเพราะว่ามันส่งผลในเรื่องของการเติบโตในชีวิตของเรานะครับเราถูก เขาเรียกว่าอะไรชีวิตเรามันมันถูกบังคับให้ต้องโตอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราไม่โตก็คือเราตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับโลกมัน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 บังคับให้เราโตไปโดยปริยายอยู่แล้วนะครับ อย่างอายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับถ้าเราไม่โตตามอายุมันก็จะ ไม่ดีไม่ดีมั้งใช่ไหม <laughs> ในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าพล็อตนะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญกับเรื่องไม่สำคัญนะครับ มิติของเวลากับเรื่องของเขาเรียกว่าความเร่งด่วนนะครับถ้าพล็อตออกมาเป็นเป็นเป็นแกน x y เนาะ ให้เราไปทำนะครับในเรื่องที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนะครับให้ใช้พื้นให้ใช้เวลาในพื้นที่นี้เยอะๆแต่คนส่วนใหญ่ไปทำเรื่องอะไรครับ เรื่องสำคัญแล้วก็เร่งด่วน ใช่ไหมครับผม โอ้โห มันกลายมาเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะอะไรครับ เพราะเรื่องนั้นนะมันสำคัญ แต่เราไม่ได้จัดเวลามันทำ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างไปตอนแรกว่าเอ้ยถ้ามันถ้าเราเรียนใช่ไหมครับแล้วมันต้องอ่านหนังสือเก็บสะสมไว้อย่างเงี้ย ตอนแรกเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่มันไม่เร่งด่วนหรอก แต่ว่าพอจะสอบปั๊บมันเร่งด่วนทันที เห็นไหมครับ แล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็มักจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือพอมันเป็นเรื่องเร่งด่วน แสดงว่ามันเกิดวิกฤตอะไรบางอย่างละ หรือมันจวนตัวอะไรบางอย่างละ เราจะทำออกมาได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็บางคนก็ไปโฟกัสกับเรื่องไม่สำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องไม่เร่งด่วนด้วย <laughs> อันนั้นยิ่งแย่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ให้ทำสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็ไม่เร่งด่วนก่อน เพราะนั่นจะเป็น keyword หลักๆ ที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมฝากไว้แค่นี้สั้นๆแล้วกันนะครับ ถ้าจำอะไรไม่ได้นะครับ อย่างอื่นผมอาจจะไม่ได้โฟกัสนะครับ วันนี้คุณทำเรื่องที่มัน สำคัญในชีวิตหรือยัง ถ้าเรื่องที่คุณ ต้องการเป็นผลลัพธ์ แล้วคุณเริ่มอะไรนะ ภาพที่คุณต้องการในชีวิตนะปลายทางที่คุณต้องการ อะไรที่มันส่งผลกับสิ่งเหล่านั้นบ้าง นั่นคือเรื่องสำคัญในชีวิตใช่ไหมครับ องค์ประกอบที่มันที่มันจะทำให้เกิดเรื่องเหล่านั้นนะนั่นสำคัญละ เริ่มนะครับลงทุนกับตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับ ในสิ่งเหล่านั้นนะครับก่อนนะครับ มันจะมันมันจะยังไม่ต้องเร่งด่วนมากนะครับ เพื่อให้คุณพร้อมในอนาคตนะครับ แล้วคุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะจัดการเวลานะครับในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และยังไงเดี๋ยวพบกันใน episode หน้านะครับ กับอย่าเยอะไปเดี๋ยวใจเสียใน ตอนเจ็ดอุปนิสัยของคนสำเร็จนะครับ แล้วพบกันสวัสดีครับ